รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการวิถีธรรมวิถีไทย พบกันทุกเช้าวันเสาร์ทางททบ 5 นะคะ ตั้งแต่เวลา 5:30 น.จนถึง 6 นาฬิกาค่ะ และยังสามารถรับชมได้อีก 177 ประเทศทั่วโลกนะคะสำหรับวันนี้รายการของเราก็มีสาระดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของการรับมงคลเช่นเดียวกัน มีสิ่งใดบ้างนั้นไปรับชมกันเลยค่ะ
สนับสนุนโดยโรงหล่อพระพุทธธาดา และร้านมุกน้ำเพชร รับหล่อพระสร้างวัตถุมงคล บริหารงานโดยดร.สุภัทราสุวรรณตานนท์โทรศัพท์ 0818807550
สนับสนุนรายการโดย ร้านอาหารคุณสาหร่าย จังหวัดชุมพร ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา
ครบทุกรส หลากหลายเรื่อง เพื่อประชาชนทุกชนชั้น
ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธา ร่วมสมทบทุนสร้างพระอุโบสถไม้สักหลังใหม่ วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพบริจาคผ่านธนาคารกรุงเทพจำกัดสาขาพระราม2ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือ เลขที่บัญชี 22845111199 ร่วมบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือ เลขที่บัญชี 22845400099 หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือ เบอร์โทร 0875005800
ก็ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังรายการ วิถีธรรมวิถีไทย ขอความสุขความสวัสดี ความเจริญในธรรม ความเจริญรุ่งเรืองงอกงามในหน้าที่การงาน จะเป็นกิจการการค้าขายซื้อขาย ซื้อง่ายขายคล่อง เงินทองไหลมาเทมาซื้อง่ายขายรวย ร่ำรวยมั่งมีเป็นเศรษฐีตลอดปีและก็ตลอดไปนะ โยมช่วงนี้เราท่านทั้งหลายก็เกรง ภัยอันตรายคือกลัวตายโยมคนเรา จริงๆความตายนั้นโยมเป็นสมบัติที่เที่ยงแท้ที่แน่นอนของเราทำไมเราจะต้องไปกลัวความตาย แต่ว่าก่อนที่เราจะล่วงลับดับชีพไปหรือจะตายไปนั้นขอให้เราท่านทั้งหลาย ได้มีโอกาสสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมี ให้กับตัวเราไว้ให้เต็มกำลังเต็มความสามารถหรือให้เต็มที่นะ ถ้าเมื่อเรามีบุญบารมีแก่กล้าแล้วโยม ความตายจะมาถึงเมื่อไหร่นั้นเราก็ไม่ต้องเสียดายชีวิต เพราะเรามีบุญกุศลคุณงามความดีบารมีติดตัวไว้ตลอดกาลตลอดเวลา ถึงแล้วเมื่อเราจะต้องล่วงลับดับชีพไป วันใดเวลาใดนั่นเราเรียก ไม่เกิดเปล่าไม่ตายเปล่าเกิดมาแล้วได้มีโอกาส สร้างเสริมเพิ่มเติมบุญบารมีสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีไว้ในภพใหม่ภูมิใหม่สืบต่อไปพุทธองค์ตรัสว่าทุกคนเกิดมาแล้วหลีกเลี่ยงหนีไม่พ้นความตายทุกคนต้องตายหมดบางคนนั้นตายด้วยอุบัติเหตุหรือแม้เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุบางคนเสียชีวิตด้วยโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพุทธองค์ว่าขึ้นอยู่กับกรรม คือการกระทำเราในอดีต นะที่มาส่งผลในปัจจุบันชาตินี้ ที่นั้นโยมโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงนั้นทุกคนก็ต่างเกรงกลัวหลวงตาได้คุยกับโยมอยู่เสมอๆว่าความตายนั้นเป็นสมบัติที่เที่ยงแท้ที่แน่นอนของเราท่านทั้งหลายนะ ไม่มีสมบัติอะไรที่เที่ยงแท้แน่นอนเท่าความตายฉะนั้นโยมก็ไม่ต้องเกรงจนเรียกจนประสาทจะเสียนะฮะฉะนั้นเนี่ยที่วัดหัวกระบือก็ยังมีข่าวสารสื่อสารมวลชนบอกว่าวัดหัวกระบือเป็นอะไรจุดเสี่ยง หลวงตาบอกว่านี่จุดเสี่ยงทุกวันเนี่ยวันอาทิตย์ โยมต้องมีอพปรมาโบกรถมาอำนวยความสะดวกให้รถมากันมากมายประชาชนคนทั้งหลายมากันมากมายมหาศาลพ่อค้าแม่ค้าก็มาทำมาค้าขายกัน โยมมากราบมาไหว้นมัสการปิดทองหลวงพ่อโตในอุโบสถบอกว่าขอให้อย่าโรคภัยไข้เจ็บโรคไวรัสโควิดอย่าได้มาแผ่วพานมากุ้มรุมทำร้าย อธิษฐานขอ เนี่ยโยมมากันเป็นจำนวนมาก แต่ว่าโยมมานั้นโยมก็ไม่ได้ประมาทไม่ขาดสติก่อนจะเข้าอุโบสถโยมจะเช็คอุณหภูมิเสร็จแล้วก็จะมีน้ำยาล้างมือ ล้างมือเช็คน้ำยาแล้วจึงจะเข้าไปรับธูปเทียนทองไปกราบบูชาขอพรพระนั่นเป็นที่พึ่งทางใจคนเราถ้ามีที่พึ่งทางใจแล้วมันมีกำลังใจนะโยม ขอพรพระอริยสงฆ์มากมายหลายองค์ที่อุโบสถพระกระบือเนี่ยนะโยมคงเห็นเนี่ยในอุโบสถพระกระบือเนืองแน่นไปด้วยสายทานศรัทธาของประชาชนที่โยมชมอยู่เนี่ยโยมจะมากันมากพ่อค้าแม่ขายก็มาทำมาค้าขายกันเพราะว่าจำเป็นจะต้องทำมาค้าขายหา ปัจจัยเลี้ยงเนื้อเลี้ยงตัวเลี้ยงครอบครัวเป็น อาชีพที่สุจริตหลวงตาก็อำนวยความสะดวกเรื่องการสถานที่ทำมาค้าขายให้ประชาชนไหลมาทำมาค้าขายกันแล้วโยมที่เดินทางมากราบนมัสการปิดทองหลวงพ่อโตในอุโบสถก็ยังได้อะไรซื้อสินค้าเกษตรเป็นสินค้าปลอดสารพิษสนองโครงการเศรษฐกิจพอเพียงที่โยมมาค้าขายกันต่อไปสถานที่ตรงนี้จะเป็นตลาดน้ำอาจจะมีก๋วยเตี๋ยวเรือสินค้าขายกันในสระน้ำนะในสระอุทยานวังมัจฉาวังปลาบึกแล้วก็อาหารก็เลี้ยงปลาบึกได้ด้วย โยมมีโอกาสเชื้อเชิญเจริญพรและสถานที่นี้ยังมีอะไรนะศาลเจ้าแม่ย่าไทรทองพร้อมทั้งยังมีเสาโป๊ะท่าเสด็จญาติโยมท่านสาธุชนก็คงได้รับชมรับฟังผ่านมาบ้างแล้วเสาโป๊ะท่าเสด็จนี่นับว่าเป็นสิ่งสำคัญชิ้นหนึ่งหรือสิ่งหนึ่งของประเทศไทยเพราะอะไร เสาโป๊ะท่าเสด็จเนี่ยเป็นท่าเสด็จที่ องค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ทรงเสด็จประทับเรือที่ท่านั้นนะท่าเสด็จที่ท่าเขาเรียกท่าวาสุกรีถ้าผ่านแม่น้ำเจ้าพระยาโยมจะเห็นท่าวาสุกรีจะมีเรือพระที่นั่งตรงนั้นมากมายนะระหว่างวัดราชาธิวาสกับวัดเทวราชกุญชรแต่ว่าท่าเสด็จเดิมนั้นเมื่อสร้างมาเป็นเวลาช้านานนับเป็นร้อยปีแล้วตั้งแต่สมัยสมเด็จพระปิยมหาราชโยมอะไรก็ตามพุทธองค์ตรัสว่าเป็นอนิจจังไม่เที่ยงทุกขังเป็นทุกข์อนัตตาทุกสิ่งทุกอย่างย่อมแปรเปลี่ยนไปนะแม้แต่ร่างกายของเราทั้งหลายหลวงตาในสมัยก่อนนี้ก็ตั้งแต่เด็กจนกระทั่งมาเจริญเติบโตตอนนี้เริ่มจะเป็นคนเฒ่าคนแก่แล้วแต่หลวงตาไม่คิดแก่เพราะโยมอย่าไปคิดว่าเราแก่แล้วถ้าเราคิดว่าเราแก่จิตใจมันจะห่อเหี่ยวหดหู่ ต้องคิดว่าเราไม่แก่ขอให้เราฝึกบริหารจิตของเราบริหารจิตเป็นประจำหายใจเข้าหายใจออก ให้รู้ลมหายใจ กำหนดภาวนาหายใจเข้าภาวนาว่าพุทธหายใจออกภาวนาว่าโธ หายใจเข้าภาวนาว่าพุทธหายใจออกภาวนาว่าโธอย่างเงี้ยปอดแข็งแรงปอดทำงานจิตสงบจิตสมาธิโรคภัยไข้เจ็บไม่กล้าเบียดเบียนไวรัสมาเนี่ยโอ้ไปแล้วไม่กล้ากลัวเพราะเดี๋ยวถูกเราฆ่าถูกทำลายเขาตายไวรัสเขาก็กลัวตายนะโยมโรคภัยไข้เจ็บเขากลัวตายแล้วจะถ้ามาวัดหัวกระบือแล้วโยมมีอะไรกว่ามือศักดิ์สิทธิ์พิชิตโรคหลวงตาเมื่อได้ทราบว่าไวรัสโควิดเข้ามาในยุคต้นเดือนมีนาหลวงตาก็เริ่มสร้างผ้ายันฝ่ามือศักดิ์สิทธิ์พิชิตโรคแจกญาติโยมท่านสาธุชน โดยเฉพาะมีรูปหลวงพ่อโตสัมบกงหลวงพ่อโตหมอยาพร้อมทั้งพระคาถาขจัดโรคภัยไข้เจ็บโยมแล้วโยมเอาไปใช้ไปบูชาแล้วบอกได้ผลฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชนมีโอกาสไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนาสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีให้เต็มกำลังเต็มความสามารถเพื่อจะได้ช่วยกันขจัดไวรัสโควิดให้ สูญสลายตายไปโดยฉับพลันเพราะนั้นโยมช่วงนี้ วัดหัวกระบือก็ยังมีญาติโยมท่านสาธุชนหลั่งล้นหลั่งไหลใช้ทานทากันมาไม่ได้ขาดโดยเฉพาะวันอาทิตย์ต้องมีอพปรวันละ 3-4 นายช่วยโบกรถเพราะรถจะติดที่วัดหัวกระบือลานจอดรถเนี่ยโยมบริเวณทั้งฝั่ง ข้ามคลองหัวกระบือไปถึงคลองเฉลิมชัยนะหลังวัดหัวกระบือที่วัดหัวกระบือ50 กว่าไร่ รถมาเต็มหมดนะฮะเพราะมีอะไรหลวงพ่อโตสบกงหลวงพ่อโตหมอยามีการไถ่ชีวิตโคกระบือทำพิธีแก้ปีชงทำพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาเสริมบารมีนะเลี้ยงหญ้าโคกระบือไถ่ชีวิตโคกระบือเลี้ยงปลาบึกเลี้ยงปลาถวายมีสถานที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจมากมายโยมก็จึงมากราบมาไหว้อธิษฐานขอพรแล้วหลวงพ่อโตในอุโบสถเนี่ยโยมศักดิ์สิทธิ์คนบางคนบางท่านที่ออกกุ้งได้สัมภาษณ์บางคนเนี่ยโรคภัยไข้เจ็บหมอบอกตายสถานเดียวแต่เมื่อ มากราบขอพรหลวงพ่อโตในอุโบสถแล้วขอให้โรคภัยไข้เจ็บหายเป็นสิ่งมหัศจรรย์โยมพอไปตรวจไปเช็คใหม่ โรคภัยไข้เจ็บไม่ทราบสูญสลายหายไปไหนอันนี้มีเป็นประจำทุกวันถ้าโยมมาวัดหัวกระบือมาในอุโบสถถ้าโยมลองคุยกับท่านที่นำพวงมาลัยไข่ต้มมาถวายหลวงพ่อโตเนี่ยจะทราบได้ว่าเขามาอธิษฐานขอพรเรื่องอะไรทั้งเรื่องโรคภัยไข้เจ็บให้สูญสลายหายไปเรื่องหน้าที่การงานกิจการทั้งหลายทั้งปวงหรือว่าขอโชคขอลาภก็ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชนฟังแล้วใช้ปัญญาพินิจพิจารณามีข่าวสารบอกว่าวัดหัวกระบือเป็นจุดเสี่ยงโยมที่นี่ไม่ต้องเสี่ยงอะไรเสี่ยงว่าเราได้มีโอกาสสร้างบุญสร้างกุศลได้มีโอกาสช่วยชีวิตโคกระบือให้รอดปลอดภัยจากการถูกฆ่าเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบุญให้เกิดตัวเรานะแล้วช่วงนี้โยมก็กวากงานอุทยานการเรียนรู้เกษตรพอเพียงขณะนี้ฝนตกนี่พระได้ท่านเดินทางกลับมาแล้วรูปหนึ่งที่นั่นบอกว่าตอนนี้น้ำเต็มสระ ต้นไม้ผลิดอกออกใบสวยงามมากร่มเย็นน่าชื่นชื่อแรกชื่นตาเย็นใจโยมมีโอกาสเชื้อเชิญเจริญพรไปเที่ยวไปชมอุทยานการเรียนรู้เกษตรพอเพียงที่ตำบลวังเพลิงอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี ไปไม่ถูกปักหมุดไปโยมไปอุทยานการเรียนรู้เกษตรพอเพียงเขาวังเย็นต้องบอกว่าเขาวังเย็นเดี๋ยวนี้โยมปักหมุดเขาวังเย็นปั๊บ Google เขาจะบอกไปทั้งตรงไหนไปอย่างไรเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามีจุดชมวิวนะยิ่งถ้าฝนตกนะโยมเราไปชมทะเลหมอกทะเลหมอกที่ อุทยานการเรียนรู้เกษตรสวยงามมากโยมไม่ต้องไปประเทศญี่ปุ่นประเทศจีน ไปที่อุทยานการเรียนรู้เกษตรไปชมภาพวิวทิวทัศน์สวยงามมากที่นั่นหลวงตากำลังจะซื้อที่ขยายอีกส่วนหนึ่งเพื่อจะได้เป็นสถานที่ที่ใช้ทำการเกษตรมีที่หลายๆไร่เราจะได้ฝึกสอนวิชาการเกษตรโดยมีท่านพลตรี หม่อมราชวงศ์วัยวัฒน์จักรพันธ์ ท่านเห็นการทำงานของหลวงตาในด้านสงเคราะห์อนุเคราะห์ประชาชนคนทั้งหลายเรื่องโครงการบุญนำน้ำใจไปสู่ชุมชนนะท่านก็มาเยี่ยมมาดูก็มาร่วมอุปการะเป็นประธานแล้วก็เมื่อไปเห็นที่อุทยานการเรียนรู้เกษตรพอเพียงที่ตำบลวังเพลิงอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีท่านก็มีกุศลศรัทธารับเป็นประธานในโครงการอุทยานการเรียนรู้เกษตรพอเพียงณที่ตำบลวังเพลิงอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีณนั้นเนี่ยโยมมีโอกาสเชื้อเชิญเจริญพรไปเที่ยวไปชมแล้วก็ไปฝึกการทำเกษตร นะเรามีที่เล็กๆน้อยๆก็ฝึกการเกษตรหรือว่าช่วงนี้โยมมีกุศลศรัทธาจะร่วมทำบุญไปไม่สะดวกโอนเข้าบัญชีธนาคารทำไม่ต้องมากตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาแต่ยังสงสัยอย่างไรก็โทรศัพท์มาถามหลวงตาที่เบอร์โทรศัพท์ 0875005800 ฉะนั้นวันนี้ญาติโยมท่านสาธุชนได้รับชมรับฟังรายการวิถีธรรมวิถีไทยจบในช่วงเช้านี้แล้วอย่าลืมพาเด็กเด็กเล็กๆหนูหนูน้องๆเยาวชนคนของชาติเดินทางมานมัสการปิดทองหลวงพ่อโตในอุโบสถพาเด็กๆเล็กๆหนูๆน้องๆมาเลี้ยงหญ้าโคกระบือหรือไถ่ชีวิตโคกระบือ ให้รอดปลอดภัยจากการถูกฆ่าจะเป็นบุญกุศลมากมายมหาศาล กรรมหนักจะเป็นกรรมเบากรรมเบาจะทุเลาสูญสลายหายไปหรือท่านที่เคยกระทำแท้งบุตรจะจองเวรจองภัยไถ่ชีวิตโคกระบือบ่อยๆแล้วกรรมนั้นจะทุเลาเบาบางกรรมหนักจะเป็นกรรมเบากรรมเบาจะทุเลาสูญสลายหายไปดังได้กล่าวมาแล้วนะในท้ายที่สุดนี้เกล้า พร้อมทีมงานช่างกล้องช่างภาพก็ขอกราบรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระอริยสงฆ์ และด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของ หลวงพ่อโตหมอยาหลวงพ่อโตสมกง พระกริ่งวิบูลย์สุขพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานอยู่ณภายในหน้าอุโบสถวัดหัวกระบือนี้และโดยเทพทวยเทพเทวา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกศาสดาทุกศาสนากล่าวขอกราบรัตนาขอเชิญท่านเสด็จลงมา สมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันแล้วขอท่านจงแผ่เมตตา แผ่บารมีปกป้องคุ้มครองประเทศชาติพระศาสนาองค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ราชวงศ์จักรีทุกพระองค์ขอจงแผ่บารมีปกป้อง คุ้มครองพระองค์ให้พระองค์ทรงมีพระบรรณมัยแข็งแรงสมบูรณ์ทรงมีพระชนมายุอยู่ยิ่งยืนนานทรงประทับอยู่เป็นมิ่งขวัญพวกเราปวงชนชาวไทยสืบต่อไปตราบเท่าชั่วกาลนาน และขอญาติโยมท่านสาธุชนที่ตั้งตนอยู่ด้วยความไม่ประมาทไม่ขาดสติ ตั้งใจสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีตลอดกาลตลอดเวลาขอ ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญหมดเคราะห์หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยไวรัสโควิดจะได้มากลุ่มลุมทำร้ายหรือมากล้ำกลายขอให้ทุกท่านโชคดีดวงดีร่ำรวยมั่งมีเป็นเศรษฐีตลอดปีและตลอดไปโดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทอญ ขอเจริญพร
ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธา ร่วมสมทบทุนสร้างพระอุโบสถไม้สักหลังใหม่ วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพบริจาคผ่านธนาคารกรุงเทพจำกัดสาขาพระราม2ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือ เลขที่บัญชี 228-451-1199 ร่วมบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือ เลขที่บัญชี 228-454-0099 หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือ เบอร์โทร 0875005800
ศูนย์แสดงศิลปะอักขระเลขยันต์สามารถบูชาผืนผ้ายันต์ของอาจารย์ดรไพโรจน์รื่นวิชาณแกลเลอรี่มหายันรวยดอนเมือง
สำหรับท่านใดนะครับสนใจเยี่ยมชมแกลเลอรี่มหายันรวยนะครับหรือสั่งจองผ้ายันในแกลเลอรี่นะครับสามารถโทรที่เบอร์โทร 088 044 5959 นะครับแกลเลอรี่เปิดทุกวันนะครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านครับ
ขอเชิญท่านสาธุชน ผู้มีจิตศรัทธาร่วมปิดทอง และสร้างพระพุทธรูป 500 พระองค์ ประดิษฐานณสำนักสงฆ์พระพุทธบาทคีรีศรีสุทโธถ้ำบาทตำบลสิงห์อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรี ร่วมอนุโมทนาบุญและสอบถามรายละเอียดได้ที่ พระครูปลัดกุศลเขมาวิโร โทรศัพท์ 098 394 0894
ครบทุกรส หลากหลายเรื่อง เพื่อประชาชนทุกชนชั้น
สวัสดีครับชาวพุทธทั่วโลกทั้งหลายผมว่าที่ร้อยตรีบุญงานภักดีเจ้าสมบูรณ์ประธานโครงการจัดงานบวชในครั้งนี้ขอแสดงความยินดีกับชาวโลกทั้งหลายที่เราจะฟื้นฟูพระพุทธศาสนาให้ขยายไปสู่ชาวโลกทั้งหลายศีลธรรมจะกลับมาสู่ชาวโลกด้วยโครงการบวชพระทั่วไทยทั่วโลกเริ่มจากวัดโนนไทรงามโดยมีพระอาจารย์มาร์คเป็นผู้นำบุญในการนำบวชในโครงการนี้สิ่งที่ประทับใจและร่วมโครงการกับพระอาจารย์ก็คือการขยายการบวชพระชายแมนๆทั้งโลกให้ได้มีศีลธรรมประจำใจหลังจากการบวชให้ทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาและเป็นต้นบุญต้นแบบของทุกคน และเป็นต้นบุญต้นแบบให้แก่ชาวโลกณเวลานี้ถึงเวลาแห่งความเจริญรุ่งเรืองของชาวพุทธทั้งหลายแล้วเพื่อก้าวสู่ยุคแห่งชาวศิวิไล ด้วยโครงการบวชพระ ทั่วไทยทั่วโลก ขอให้ชาวพุทธทุกท่านให้รวมตัวรวมใจช่วยกันทำหน้าที่เผยแผ่งานพระพุทธศาสนาให้ครอบคลุม ทั้งโลก ให้ร่มเย็นให้โลกนี้ให้เป็นโลกแก้วสู่ชาวยุคศิวิไลที่จะบังเกิดขึ้นณวินาทีนี้ต่อไปขอกราบขอบพระคุณครับสาธุ
เจริญพรศรัทธาสาธุชน คนดีทั้งหลายทุกชาติทุกศาสนา วันนี้พระอาจารย์มีความยินดี ที่จะ นำเสนอ สิ่งสิ่งหนึ่ง จะช่วยลดความทุกข์ทางกายทางใจ ให้มีชีวิตที่ดีขึ้นได้ สิ่งนั้นคือการภาวนา ในหลักศาสนาพุทธ ได้กล่าวไว้ว่าทำทานรักษาศีลเจริญภาวนา การภาวนานี้ จะเสนอวิปัสสนา ด้วยการภาวนาชื่อดวงบารมีมรรคส่องโลก ให้ทุกท่านทดลองพิสูจน์ดูว่ามรรคส่องโลก จะเป็นวิปัสสนาฝ่าวิกฤตสู่ชีวิตที่ดีมีคุณภาพ ของทุกท่านทุกชาติทุกศาสนา ได้จริงไหมนะ และพระอาจารย์ก็มีความมุ่งมั่นที่จะเผยแผ่ คำภาวนานี้หรือวิปัสสนาในแนวนี้ให้เป็นเสาหลักเสาหนึ่งในใจของคนเป็นการสร้างวัดในใจคน เราจะทำให้คนหนึ่งที่ไม่เคยรับรู้เรื่องศาสนาเลยเป็นบุคคลที่สว่างหมายความว่าเขาหลับตาลงไปเขาจะเห็นความสว่างภายในร่างกายเขาเอง ไม่ใช่เห็นมืด เมื่อบุคคลนั้นสว่างแล้ว เขาสามารถที่จะสอนคนอื่นให้สว่างได้ ตามหลักกฎแห่งกรรม การที่บุคคลจะสว่างก็คือเขาต้องมีคู่กรรมคู่เวรที่น้อยมาก เมื่อเขาสอนบุคคลอื่นให้สว่างแล้ว สิ่งนั้น เราจะตอกย้ำซ้ำเตือนด้วยการให้เขาปฏิบัติ ศีลสมาธิปัญญาอาจารย์ก็เลยว่าตั้งอธิษฐานว่าวันใดวันหนึ่ง เราจะมีโอกาสได้ทำแบบนี้เพราะหมู่คณะให้มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆพระอาจารย์ก็ทำไม่หยุดหย่อนแม้ใครมาขอบวชเราก็บวชให้บวชพระบวชชีบวชได้ทั้งหมดหรือไม่บวชโกนผมแล้วมาอยู่ด้วยก็ได้โดยมีสโลแกน ให้ทุกคน ได้รับรู้รับทราบหน้าที่ของตัวเองว่า โครงการมาร์คส่องโลก คลื่นเพชรบารมีนะเป็นตัวโครงการต้นในการที่จะสอนและก็ชวนคนบวช ไล่ไปตามวัดที่เราคุ้นเคยวัดที่ใกล้จะร้างแล้วเพราะคนไม่มีศรัทธาเราก็ไปสร้างศรัทธาด้วยการปฏิบัติภาวนาก่อนจากนั้นก็บวชในพื้นที่เพื่อให้ พระหรือชีในพื้นที่ดูแลรักษา ศาสนสถานหรือวัดนั้นๆ ให้โยมทั้งหลายช่วยกัน ภาวนาแล้วก็สนับสนุนการปฏิบัติวิปัสสนา ให้แสดงอานุภาพของคำสอน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เห็นเป็นจริงเราปฏิบัติแล้วก็ได้จริงและเห็นผลเป็นอัศจรรย์ในชาติปัจจุบันนี้เลยนะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข ทั้งกายและใจคิดปรารถนาสิ่งใดก็ให้สำเร็จได้โดยฉับพลันทันที เทิน
ครบทุกรส หลากหลายเรื่อง เพื่อประชาชนทุกชนชั้น
ศูนย์แสดงศิลปะอักขระเลขยันต์สามารถบูชาผืนผ้ายันต์ของอาจารย์ดรไพโรจน์รื่นวิชาณแกลเลอรี่มหายันรวยดอนเมือง
สำหรับท่านใดนะครับสนใจเยี่ยมชมแกลเลอรี่มหายันรวยนะครับหรือสั่งจองผ้ายันในแกลเลอรี่นะครับสามารถโทรที่เบอร์โทร 088 044 5959 นะครับแกลเลอรี่เปิดทุกวันนะครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านครับ
ขอเชิญท่านสาธุชนผู้มีจิตศรัทธาร่วมปิดทองและสร้างพระพุทธรูป500พระองค์ประดิษฐานณสำนักสงฆ์พระพุทธบาทคีรีศรีสุทโธถ้ำบาทตำบลสิงห์อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรี ร่วมอนุโมทนาบุญและสอบถามรายละเอียดได้ที่พระครูปลัดกุศลเขมาวิโรโทรศัพท์ 098 394 0894
ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมสมทบทุนสร้างพระอุโบสถไม้สักหลังใหม่วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพบริจาคผ่านธนาคารกรุงเทพจำกัดสาขาพระราม2ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือเลขที่บัญชี 228-451-1199 ร่วมบุญไถ่ชีวิตโคกระบือชื่อบัญชีวัดหัวกระบือเลขที่บัญชี 228-454-0099 หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือเบอร์โทร 0875005800
เพื่อให้ภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยวฟื้นตัวจากสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด -19 ในขณะนี้ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจึงร่วมกับมหาวิทยาลัยศิลปากรจัดประกวดเนื้อหาสร้างสรรค์เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวไทยเชิญชวนผู้สนใจส่งผลงานภาพถ่ายหรือคลิปวิดีโอจากการท่องเที่ยวในประเทศทั้งที่เป็นปัจจุบันหรือช่วงก่อนสถานการณ์โควิด -19 บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดและภูมิภาคประกอบการจัดทำคอนเทนต์แหล่งท่องเที่ยว3หัวข้อได้แก่แหล่งท่องเที่ยวเชิงศิลปวัฒนธรรมแหล่งท่องเที่ยวโครงการพระราชดำริและแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติและการผจญภัยซึ่งการตัดสินแบ่งออกเป็น2ประเภทรางวัลคือรางวัลยอดนิยมโดยการโหวตคะแนนมหาชนผ่านสื่อออนไลน์ Facebook และรางวัลยอดเยี่ยม3รางวัลซึ่งจะตัดสินจากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิผู้สนใจสามารถส่งผลงานเข้าประกวดได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่15มิถุนายน2564
นะครับในสถานการณ์ปัจจุบันผมคิดว่าทุกคนจำเป็นที่จะต้องให้ความร่วมมือกับรัฐบาลในการที่จะควบคุมการเคลื่อนย้ายการเดินทาง ดังนั้นการเที่ยวแบบออนไลน์เนี่ยนะครับก็จะเป็นรูปแบบหนึ่งนะครับแล้วผมก็เชื่อว่าทุกคนจะเป็นผู้นำทางการท่องเที่ยวเป็นผู้สร้างคอนเทนต์และเทรนด์การท่องเที่ยวใหม่ๆ โดยการใช้สื่อออนไลน์ แชร์ภาพความสวยงามของประเทศไทย อีกทั้งก็ยังหวังว่าหน่วยงานภาครัฐ และภาคเอกชนจะสามารถนำไปใช้ในการจัดทำ content marketing ส่งเสริมการขายทางการตลาดอีกทางหนึ่งด้วย
ด้วยทรัพยากรของมหาวิทยาลัยศิลปากร ทั้งงานวิจัย องค์ความรู้ รวมถึงผลงานและกิจกรรมสร้างสรรค์ของนักศึกษาคนรุ่นใหม่ คณาจารย์ และบุคลากรของมหาวิทยาลัย เหล่านี้จะเป็นวัตถุดิบสำคัญในการสร้างสรรค์คอนเทนต์ ส่งเสริมการท่องเที่ยวไทย สนองการตลาดแบบรู้ใจ Personalized Tourism ตามประเภทสินค้าจากการท่องเที่ยวยอดนิยม ผลิตผลที่ได้รับจากโครงการนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเศรษฐกิจสังคมของประเทศโดยรวมต่อไป
ติดตามรายละเอียดและข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ tourismthailand.org/travelcontentcontest หรือที่ 1672 เพื่อนร่วมทาง เมื่อเร็วๆนี้บริษัทลอตเตอรี่ออนไลน์จำกัดเจ้าของเว็บไซต์กองสลาก .com ผู้ให้บริการจำหน่ายจัดเก็บและขึ้นเงินสลากกินแบ่งรัฐบาลแถลงข่าวชี้แจงการจำหน่ายลอตเตอรี่ราคาใบละ 80 บาท โดยไม่คิดค่าบริการหรือค่าธรรมเนียมใดๆทั้งสิ้นแก้ปัญหาสลากเกินราคาได้จริงอีกด้วย
ลอตเตอรี่ของเราใบจริงทุกใบสามารถตรวจสอบได้ย้อนหลัง 1 ปีครับ ช่องทางติดต่อนะครับ สามารถเข้าได้ที่เว็บไซต์กองสลาก .com ลูกค้าที่เคยซื้อลอตเตอรี่อยู่แล้ว ใช้บริการกองสลาก .com ก็จะสามารถซื้อลอตเตอรี่ในราคา 80 บาทได้นะครับ
โซเอนเทคร่วมคนไทยสู้โควิด -19 เปิดตัวนวัตกรรมเครื่องฆ่าเชื้อโรคต่างๆในอากาศที่ผ่านการรับรองมาตรฐานประสิทธิภาพและความปลอดภัยระดับสากล
เครื่องเราถูกออกแบบมาให้ใช้ในสภาพพื้นที่ปิดผ่านกระบวนการทดสอบมาเรียบร้อย ยืนยันว่าเครื่องมีประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อและปลอดภัยที่จะสามารถใช้กับคนหรือสิ่งมีชีวิตได้ครับ
เราเตรียมแผนสำหรับเครื่องที่จะขายเฉพาะกลุ่ม SME สถานบริการต่างๆ สามารถกลับมาเปิดใช้ได้อย่างมั่นใจและปลอดภัย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมตีของร้องเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
กรมทรัพยากรน้ำ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม น้ำคือชีวิต ถ้าท่านต้องการพื้นคอนกรีตพิมพ์ลายที่สวยงาม รวดเร็ว เด่นชัดเทพอมรรัตน์จัดให้
ยินดีรับใช้ทั่วประเทศค่ะ
สนับสนุนการเดินทาง โดยบริษัทพุทธธรรมประกันภัยจำกัดมหาชน
ชมเจ้าค่ะรัฐบาลมีความห่วงใยสนับสนุนน้ำเพื่อเกษตรผลผลิตผลไม้แล้งนี้ต้องรอดจากเครื่องที่สูบน้ำถอยมาจะเห็นว่าน้ำเข้าไปสู่กิจกรรมต่างๆจะเห็นว่าวันนี้ได้มีการตรวจเยี่ยมกันพี่น้องประชาชนที่มารออยู่นี่มากมายท่านรองก็มาเนี่ยค่ะที่จะเห็นกันเนี่ยค่ะวันนี้ชาวบ้านผูกให้ท่านรองเป็นการรับฝันท่านผู้ชมแล้งนี้ต้องรอดและที่สำคัญรอดเพราะว่ากรมทรัพยากรน้ำ
รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ถือว่าเป็นเกียรติที่ทางท่านรองอธิบดีได้มีโอกาสได้ลงมาเยี่ยมศูนย์เรียนรู้ และก็เกี่ยวกับเรื่องโครงการงานเกษตรด้านต่างๆ ปัญหาใหญ่ก็คือในเรื่องของน้ำเพื่อการเกษตรครับ ดีใจครับดีใจ
จะเห็นว่าถ้ามีน้ำก็มีชีวิต ตอนนี้เราต้องคิดกันแล้วในการที่จะประยุกต์ใช้ไม่ว่าจะเป็นการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ท่านผู้ชมเจ้าขาอ่างน้ำพานเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยได้ใช้เกษตรในพื้นที่ของเรา
ของ
อำเภอสร้างคอมเนี่ยเราได้มาดำเนินการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำเอาไว้ เรียกว่าอ่างเก็บน้ำพาน เอาไว้สำหรับเพื่อการเกษตร
การเกษตร
อุปโภคบริโภคนะครับ
อุปโภค แต่ปรากฏว่าต่อยอดได้อีก
หลังจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับทางอบตเนี่ยนะครับเขาก็มีแนวคิดว่ารวมกลุ่มเกษตรกรเนี่ยรวมกลุ่มคนที่อยู่รอบอ่างเก็บน้ำเนี่ย
จ้ะ
มาสร้างเป็นแหล่งท่องเที่ยว เพื่อจะเพิ่มมูลค่าให้กับท้องถิ่น
ก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณทางกรมทรัพยากรน้ำนะครับ แนะนำสิ่งที่คิดว่าจะเป็นไปไม่ได้ แต่ก็เป็นไปได้ขนาดผมเป็นคนในพื้นที่นะครับ ผมไม่คิดว่าเป็นไปได้พอดีท่านผอ.วรวัฒน์ตอนนั้นท่านมาแนะนำว่าทำตรงนี้ดีไหมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเพราะว่าแหล่งท่องเที่ยวอาจจะเป็นล่องแพหรืออาจจะเป็นนั่งเรือนะครับรอบอ่างน้ำพานคิดตอนนั้นนะครับ ก็เลยนำแนวความคิดนะครับของท่านนะครับมาใช้ตรงนี้
โอ้ ตอนนี้กรมทรัพยากรน้ำเขากำลังระบบกระจายน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ได้ประหยัดด้วยพอมีน้ำแล้วเราสามารถที่จะทำนาได้ไหม
ได้จ้ะ
ทำสวนได้ไหม
ได้
เพราะฉะนั้นถ้าเราทำแบบเกษตรผสมผสานทำได้ไหม
ได้จ้ะ
สร้างคนสร้างคนสร้างรายได้ เย้ ที่เขียวชอุ่มสวยถ้ามันมีน้ำมันก็เขียวใช่ไหม
ครับผมจะติดตามเรื่องของโครงการเศรษฐกิจใหม่ของพ่อหลวงของร9ร10นะครับซึ่งท่านแนะนำแนวทางในเรื่องของการเกษตรต่างๆนะครับ
เศรษฐกิจ
ไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตนะครับการกินอยู่การทำให้พออยู่พอกินพอประมาณ
มีน้ำมีชีวิต เยี่ยม มีอะไรเยี่ยมเยี่ยม